เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว
รู้สึกดีใจดีใจที่แบบการแสดงของเราทำให้ทุกคนอิน ทำให้ทุกคนมีความสุข บางทีเขาอาจจะชอบตัวละครมากกว่าชอบผมก็ได้นะครับ
เอามันก็ต้องชอบเธอก่อนสิ
ชอบใครก็ได้จริงๆมันมันผมดีใจที่แบบที่คนดูอินไปกับละครแล้วแบบ อยากจะให้ผมเป็นคนนั้น อยากจะให้ผมเป็นคนนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วคือมันเราคือเราแหละ แต่เราแค่ดีใจว่าผลงานของเราการแสดงของเราทำให้ทุกคนแบบมีความสุข แล้วก็อินไปกับละครของเรา อาจจะยังไม่ค่อยชินนิดนึง แต่ก็หัดนะ เรียกได้จ้ะ ยังยังปะยัง
ได้ดูไหมเนี่ยได้ดูบ้างไหมเนี่ย
ดูดูเมื่อวานเมื่อวานก็ยังดูอยู่เลย แต่ไม่รู้ว่าบุไม่รู้ว่ามันมันตัดออกมามีทั้งหมดกี่กี่
เหลือกี่ตอน
อี พี แต่ว่าเดินน่าจะเดินทางมาได้สักครึ่งหนึ่งแล้วก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับรักนี้ต้องเจียระไนนะครับ on ทุกวันพุธพฤหัสทางหน้าจอช่องวันสามสิบเอ็ดก็ตอนนี้กำลังเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับคุณนายด้วยนะฮะเดือนหน้ามี fan meet ครับเราพูดได้แล้วเหรอ
เนี่ยมันก็
แล้วมันมีโปสเตอร์มันออกมาแล้วนะโปสเตอร์ออกมาแล้ว
โอเค อ๋อโอเคโปสเตอร์มันออกมาแล้วก็คือศิลปินยังไม่รู้เลยว่าพูดได้แล้วโอเคเดือนหน้านะครับก็มี
อ่า
fan meet คู่กับแจมนะครับที่ ที่มาเก๊านะครับก็เป็น นี่เป็นครั้งแรกที่ผมพูดในสื่อเลยนะ
อ่า
นี่เป็นครั้งแรกเลยก็เป็น fan meet คู่ครั้งแรกในต่างประเทศนะครับก็คือมาเก๊านะครับแฟนๆ inter fan ทุกคนก็สามารถซื้อบัตรได้รวมถึงแฟนๆที่ไทยก็สามารถซื้อบัตรแล้วก็บินตามไปดูกันได้นะครับยังไงก็ฝากด้วยตื่นเต้นขนาดไหนก็เป็นครั้งแรกอ่ะ
ตื่นเต้นขนาดไหนคะ
ก็ตื่นเต้น
เออ
แล้วความพิเศษล่ะฟิล์มที่เราจะเอาไปเสิร์ฟ
ความหล่อครับ
เออ
เพราะว่าเราฉีด Belotero Revage แล้ว ความหล่อจะมากขึ้น
อย่างภาษาเราต้องเปลี่ยนภาษาจีนไปทักทงทักทายไหม
อ้าว
เออ
ว่านี่
เออเมื่อก่อนมันนี่
เออ
เราก็เรียนไปใช่ไหมล่ะ
นิดนึง
อ่า
เรียกว่ามันก็จะมีซีนบนเวทีหวานๆแน่ๆ
คิดว่าจะ ได้ใช้จริงไหมคะ
หมายเออ
เอ่อต้องต้องซื้อบัตรครับ ถ้าอยากรู้ก็ต้องซื้อบัตร เออ
เริ่มซ้อมแล้ว
เริ่มซ้อมแล้วยังครับ เพราะว่าแจมยังยังซ้อม fan meet ตัวเองอยู่
เออ
เดี๋ยวรอให้แจมจบ fan meet ตัวเองก่อน
วางโชว์อะไรยังไงไว้บ้างไหมแฟนมิตแรกของเราที่ต่างประเทศ
ใช่ ครับ
ใจที่เราอยากได้
อ่ะ
ไม่ใช่
อ่า
อ๋อโชว์ก็ก็ special แหละ
อ่า
อยากรู้ว่า special แค่ไหนก็บอกแล้วก็ให้ซื้อบัตร
อ่า
เออ
ฮะ รอบเดียวครับ รอบเดียว
อืม อันนี้ในส่วนของประเทศอื่นๆมีติดต่อเข้ามาอย่าง
มีครับ มีครับ มีอีกหลายประเทศ มีอยู่ใน schedule แล้ว
อืม
ก็ฝากติดตาม
แสแสดงว่าอาจจะทั่วเอเชียที่แบบ
เอเชียทัวร์ได้ไหม
ก็ก็ก็ใช่ครับแต่ว่าติดต่อมาซ้ำได้นะครับ
อืม
อยากไป
ประเทศหนึ่งไปหลายครั้งได้
เดี๋ยวเคลียร์คิวให้
ประเทศหนึ่งไปหลายครั้งได้
ได้ครับ ชอบเที่ยวต่างประเทศอยู่แล้วครับ
เออ
อยากเดินทาง พิเศษใส่ไข่แน่นอนครับแอนแน่ ทำไมที่ต้องไปที่มาเก๊าก่อน เพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมว่าใครหลาย ๆ คนก็อยากไป รวมถึงรวมถึงผมด้วย และเป็นที่น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็แล้วก็มีแฟน ๆ อยู่ที่นั่นด้วย
เรียกว่าปีนี้ก็จะแบบบินเป็นนกเลยเพราะบินบ่อยมาก
ก็บินเป็นนกครับ บินตามกันได้ทันนะฮะอ่า
เออ อ่ะ
อ่ะเรื่องเห็นก่อนหน้านี้เราฟิตหุ่นใช่ไหม
ครับ
หลังๆก็จะหลายคนก็จะแซวว่า
ไอ้อะก็ทอดไอ้อะก็
เอะก็ถอดเอะก็กระดุม
เวลาถ่ายรูป
แหวกอย่างเงี้
เสื้อเอะ
เออเออเออ
ย
เออเออเออ
คือมิดชิดไม่ได้แล้วตอนนี้พี่ฟิล์ม
อากาศมันร้อนก็รู้อยู่ประเทศไทยอากาศมันร้อนขึ้น
อ่าห้องแอร์นะ
ฮะ
ห้องแอร์นะ
ห้องแอร์ก็ร้อนเดี๋ยวนี้แอร์แอร์ยังทำงานสู้อากาศประเทศไทยไม่ได้เลย
จริงๆเราพึงพอใจในรูปร่างเราขนาดไหนคะ
โอ้ยยังไม่ไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อืมแต่ก็เริ่มแบบโชว์นิดๆหน่อยๆแล้วนะมัน
จะขนาด
ก็ได้นิดๆหน่อยๆไง ยังไม่ยังยังห่างไกลกับเป้าหมายตัวเองอีกเยอะ
แสดงว่าหุ่นที่เราตั้งไว้นี่คือต้องแบบเป๊ะขนาดไหนคะซิกผงซิกแพคแน่นๆชัดๆ
อะไรอย่างนั้น แบบถอดเสื้อเดินห้างได้เลยอ่ะ
โอ้โห
เวอร์ปะเวอร์ปะ
อันนี้
อ๋อไม่ได้
รอดูนะอย่างนั้น
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวโดนตำรวจจับแซวเล่นแซวเล่นนะ
แล้วแล้วฟิล์มด้วยความงานเยอะขนาดเนี้ยฟิล์มแบ่งเวลาเล่นยังไงบ้างเพราะว่ามันอาจจะไม่มีเวลาเล่นเลยอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันต้องมีดิ
มีเวลาเล่นใช่ไหม
จะมีเวลานอน
มีก็เราก็พยายามแบ่งเวลาให้ได้มากที่สุดคือแบบ ก็นอนน้อยลงแบบชั่วโมงหนึ่งเพื่อไปเพื่อไปแบบเข้าฟิตเนส ก็แบ่งเวลามากขึ้นแบบ อะไรที่ไม่จำเป็นกับชีวิตก็ตัดทิ้ง พยายามจะให้ได้ทุกวันครับแต่ว่าก็ไม่ได้เพราะว่าด้วยงานด้วย
อันนี้กลับมาทำอาหารคลีนกินเองใดๆเลยเหมือนเดิม
ใช่ครับ ก็ก็พยายามที่จะให้คลีนร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเหมือนเมื่อก่อน เท่าที่ทำแต่ว่าก็เรียกว่า ค่อนข้าง flexible นิดนึงคือแบบเวลาออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้ามันจำเป็นจะต้องกินอาหารปกอื่นๆร่วมกับผู้อื่นจริงๆผมก็กินได้
อ่า
ได้
อ่าไม่ได้เคร่งขนาดนั้น
ไม่ได้เคร่งขนาดนั้นแต่ว่าถ้าอยู่
อาจจะเลือกกินนิดหน่อย
ถ้าถ้าไปทำงานกองถ่ายละครหรือหรือแบบอยู่บ้านก็คือแบบก็ต้องเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์
ฟิล์มตั้งเป้าไว้ไหมคะว่ากี่เดือนถึงจะได้อย่าง
ยังไงเออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเราอะไรเงี้ย
ตอบยากจังเลยอ่ะใจจริงอยากให้ได้อยากใช้เวลาสักสามเดือนแต่ว่าด้วยงานด้วยงานที่มีมันเยอะมันเลยทำให้แบบ
มันอาจจะต้อง
มันไม่สามารถทำตาม
เออ
ทำตาม track ที่ตัวเองวางไว้ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
คืออย่างเราทำงานแล้วควบคุมอาหารแบบเนี้ย
แล้วรู้สึกไหมว่า
ออกไปกองอากาศร้อนมันมีอาการแบบ
เออ
วูบวาบเอออะไรอย่างงี้ไหม
มีมีบ้างครับมีบ้างเพราะว่าบางทีบางทีเราต้องควบคุมปริมาณแบบปริมาณข้าว
อืม
อาหารรสชาติรสชาติหวานไปเค็มไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็กินไม่ได้ทุกอย่างมันถูกแบบถูกตัดออกหมดเลย ก็มีบ้างแต่ว่าเราก็พยายามแบบแก้ปัญหาด้วยวิธีการอื่นกินน้ำแบบน้ำมากขึ้นอะไรอย่างงี้เพื่อให้แบบเพราะว่าช่วงนี้แบบเวลาเราถ่ายละคร outdoor หรือหรือถ่ายรายการ outdoor อย่างเงี้ยเราจะร่างกายจะสูญเสียน้ำเยอะเราก็ต้องกินน้ำเข้าไปทดแทน
จริงๆอย่างมีข่าวคนในวงการวูบอะไรอย่างเงี้ยตัวเรามีนอยมีกลัวเรื่องนี้บ้างไหมคะ
เออไม่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ไม่เป็นก็ดีกว่า
เออมีคนมีคนเตือนไหมฟิล์มว่าแบบว่าถ้าเราหักโหมไปมันอาจจะกระทบกับสุขภาพเราโดยตรงเลย
<laughs> ก็จริงๆจริงๆไม่ต้องมีคนเตือนเพราะว่าที่ผ่านมาก็
รู้สึกได้
ก็เข้าโรงพยาบาลไปหลายรอบแล้ว
อืมอย่างของเราอาการมันมียังไงบ้างอะคะ
คือผมว่าด้วยด้วยเราใช้ร่างกายหนักเกินไปมันทำให้เหมือนภูมิคุ้มกันมันต่ำอ่ะแล้วก็จะป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ก็จริงๆก็ admit ไปหลายรอบแล้วช่วงปีที่ผ่านมาคือแบบผมผมเยอะไป แต่ว่าหลังๆก็คือเริ่ม balance ชีวิตตัวเองให้ได้ อะไรที่อะไรที่สามารถทดแทนได้แบบอย่างเช่นแบบเราออกกำลังกายน้อยลงแต่ว่าคุมอาหารให้แบบให้ให้ให้มันเป๊ะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำ
แล้วอย่างนี้ต้องสั่งห้ามแฟนคลับห้ามส่งคืนพักเราไหมอ่ะ
ไม่ห้ามครับไม่ห้ามเราก็แบบก็กินเท่าที่กินได้ เพราะว่า ไม่อยากให้เสียน้ำใจเสียกำลังใจ
แต่ว่าตอนนี้แข็งแรงมาก
แข็งแรงมากครับ
Meta News ครบสบทุกข่าว